สวัสดีค่ะ สุชารัตน์เกาะแก้งค่ะ ม็อกค่ะ มาจากกลุ่มรับรองความสามารถบุคลากร กองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ และวันนี้ม็อกก็อยู่กับหัวหน้ากลุ่มงานรับรองความสามารถบุคลากร ท่านเกรียงไกรนาคเกตค่ะ ซึ่งวันนี้ท่านจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรับรองความสามารถบุคลากร ตามมาตรฐาน ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ ค่ะ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานสากล ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ นะครับ สำหรับ ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับการรับรองบุคลากรสำหรับหน่วยรับรองบุคลากรนะครับ ใช้สำหรับหน่วยรับรองบุคลากรนะครับ หน่วยประเมินสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพนะครับ ซึ่งครอบคลุมไปถึงเรื่องการรับรองความสามารถบุคลากรนะครับ การประเมินให้การรับรองความสามารถบุคลากร มาตรฐานนี้นะครับ มีประเด็นหลักๆอยู่ สี่ ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของกฎหมายนะครับ และสัญญานะครับ ประเด็นที่สองก็เป็นในเรื่องของความรับผิดชอบในการรับรองนะครับ ประเด็นที่สามในเรื่องของความเป็นกลาง ซึ่งอันนี้นะครับมีความสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องให้ความยุติธรรมกับทุกๆคนนะครับ ประเด็นที่สี่ในเรื่องของการเงินและความรับผิดนะครับ สำหรับประเด็นใหญ่ๆก็จะมีอย่างนี้ ซึ่ง ในเรื่องของรูปแบบการรับรองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการขอบข่ายนะครับ เรื่องการประเมินนะครับ แล้วก็เรื่องกระบวนการรับรองครับ ของเรานะครับ เปิดให้การรับรองบุคลากรในสาขา การควบคุมและจัดการ สารเคมีในห้องปฏิบัติการนะครับ ตอนนี้
อืม
กรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ โดย กองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับ ได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยรับรองนะครับ ตามมาตรฐาน ISO IEC หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ นะครับ ในเรื่องสาขาการควบคุมและจัดการสารเคมีในห้องปฏิบัติการนะครับ เปิดให้การรับรองสำหรับผู้ที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในห้องปฏิบัติการนะครับ เพื่อที่ให้เขานำความรู้นะครับ ไปใช้นะครับ มีทักษะในการปฏิบัติงานนะครับ โดยเราไม่ได้ดูในเรื่องของคุณสมบัติของบุคคลอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูว่าเขามีทักษะในการปฏิบัติงานด้วยหรือไม่ครับ ผู้ที่จะขอการรับรอง กับกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของเรานะครับ แล้วก็เมื่อท่าน มาขอการรับรองแล้วเนี่ยท่านก็ต้องเข้ารับการประเมินนะครับโดยการสอบนะครับ มีทั้งสอบข้อเขียนนะครับ แล้วก็สอบสัมภาษณ์เชิงปฏิบัติการนะครับ เมื่อท่านได้ผ่านการสอบทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับ ท่านจะได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ ท่านจะได้รับบัตรบัตรรับรองความสามารถบุคลากรนะครับ ซึ่งบัตรนี้จะมีอายุ สาม ปีนะครับ แล้วก็แต่ในระหว่างช่วง สาม ปีนั้นน่ะเราก็จะติดตามสมรรถนะของท่านอยู่นะครับ โดยในช่วงหลังจากได้รับการรับรอง สิบแปด เดือน อันนี้นะครับก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ได้รับการรับรองนะครับ แล้วก็ผู้ที่ว่าจ้างนะครับ บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับว่า ท่านเนี่ยมีความสามารถนะครับ มีทักษะในการปฏิบัติงาน ด้านสารเคมีในห้องปฏิบัติการได้ดี มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ผู้ที่ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการส่วนใหญ่นะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับสารเคมีทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีความรู้มีทักษะนะครับ ก็จะปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง นะครับ มีประสิทธิภาพนะครับ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ที่มีคุณสมบัติดังได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ที่มีความพร้อมในเรื่องของท่านมีวุฒิการศึกษานะครับ มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ แล้วก็ได้รับการฝึกอบรมนะครับ เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับ ก็ให้เตรียมเอกสารเพื่อยืนยันคุณสมบัติดังกล่าวนะครับ โดยปกติแล้วกรมวิทยาศาสตร์บริการจะเปิดให้การรับรองความสามารถบุคลากรในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับ แล้วบางทีอาจจะมีเปิดเพิ่มเติมนะครับ ท่านก็ศึกษาในเรื่องหลักเกณฑ์นะครับ และในเรื่องของการสมัครได้จากเว็บไซต์ของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ของเว็บไซต์ของกองพัฒนาศักยภาพ นักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการนะครับ บี แอล พี ดี ดอท ดี เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าของกลุ่มเราก็ได้นะครับ กลุ่มเราก็ พี ซี เอส ที นะครับ ดอท ดี เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ติดต่อสอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์สอง นะครับ สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่สามหก นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่สามเจ็ด ครับ